เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง รักต้องหย่าโดยคุณนักเขียน tohomahou ตอนที่ 10 นะครับ ถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันเยอะๆนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ 10 รถหรูจอดอยู่ริมถนน เจดออกแรงเอาหัวตัวเองโขกทุ่มไปกับพวงมาลัยไปโดนแตรจนเกิดเสียงดังเป็นจังหวะ พร้อมกับสบถด่าอย่างคนหัวเสีย กระบอกตาร้อนผ่าเผาน้ำตาสายใหญ่ไหลพรั่งพรูดวงตาแดงก่ำหน้าผากมีรอยแผลแดงเป็นปื้นแต่กลับไม่ได้รู้สึกเจ็บเท่ากับความปวดร้าวในใจ เลขาหนุ่มที่โดนทอดทิ้งร้องไห้จนแทบหมดแรงทว่ามาที่กำลังเมากลับหยิบบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบอย่างสบายใจออกแรงกระชากกลุ่มผมจนอีกฝ่ายหน้าแหงนส่งเสียงครางเจ็บเล็กๆโง่ชิบหาย โดนคนอื่นทำร้ายมาแล้วยังทำร้ายตัวเองซ้ำมาร์คพูดก่อนจะเขย่าหัวเล็กเพื่อเรียกสติแต่กลับโดนเจดออกแรงสะบัดหัวออก เสือก เสียงแผดร้องรั่นอีกฝ่ายหันตาบวมแดงมาจ้องหน้ากันสภาพดูไม่ได้จนมาร์คต้องส่ายหน้า อย่าว่าแต่วางแผนจะใกล้คุณทัพเลย แค่มองหน้าแทนรักกูก็รู้สึกผิดไปหมดแล้ว กูน่าจะตายไปซะ เจดแผดเสียงดังเจ็บคอไอโขลกใหญ่จนเจ็บหน้าอก แต่คำพูดเหล่านั้นกลับทำให้มาร์คต้องฉุกคิดแผนที่เขาอุตส่าห์คิดอยากช่วยอีกฝ่ายกลับทำให้ทุกอย่างมันแย่ลง ไม่รู้ว่าส่วนหนึ่งเป็นความผิดของเขาหรือไม่ มาร์คเอื้อมมือมาเกาหลังคอเบาๆ กูก็ไม่รู้นี่ว่าแผนของกูมันจะทำให้มึงจ่อยขนาดนี้ หันไปเห็นน้ำตายังไหลเผาะออกมาจากร่างเล็ก มาร์คก็ยิ่งทำตัวไม่ถูกไปชั่วครู่ยิ่งเห็นเสียงร้องร่างกายของเจก็ดูเหมือนจะเจ็บปวดเข้าไปใหญ่ มือหนาเลยถือวิสาสะเอื้อมไปจับหลังคอเรียวแล้วบีบไปมาช่วยให้เจรู้สึกผ่อนคลายและสงบใจลง กูยอมให้มึงต่อยหน้ากูแรงๆทีนึงเลย ถ้ามันพอจะทำให้มึงเจ็บใจน้อยลง แล้วเลิกร้องได้แล้วน่ารำคาญชิบหาย ไม่ใช่ความผิดของมึงเลย สันเลอว่า เจสะบัดมือออกก้มใบหน้าลงไปติดพวงมาลัยอีกครั้งทว่าคราวนี้มาร์กลับเห็นเพียงลาดไหลที่สั่นไหวตามเสียงสะอื้นไห้ ก่อนจะค่อยๆเงียบเสียงลงเจไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาอีกเลยหลังจากนั้น มือหนากระชากหัวเล็กขึ้นมาดูอีกครั้งแต่ก็ต้องเบิกตากว้างเมื่อเห็นว่าคนตรงหน้านั้นหมดแรงเปลือกตาปิดลง ยื่นมือไปตบแก้มก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากเสียงกรนออกมาเบาๆจิ๋ว ไอ้ห่า มึงหลับไปแบบนี้แล้วใครจะขับรถวะ กูเมาไม่ขับนะ เมื่อเห็นว่าปลุกไม่สำเร็จมาร์คจึงถอนหายใจออกมาอย่างเหนื่อยหน่ายพยายามประคองสติตัวเองเดินโซเซไปหิ้วร่างเล็กออกมาจากตัวรถใช้แรงโบกแท็กซี่จากข้างทางให้จอดรับ ทว่าคนในอ้อมกอดของเขากลับผะอืดผะอมขย้อนอาเจียนออกมาเปรอะสูทราคาแพงของเขาจนเละ แม้จะไม่ได้เมาก็ตามที มาร์คอ้าปากค้างยกมือข้างหนึ่งขึ้นเสยผมอย่างหมดอารมณ์ นึกอยากด่าออกมาดังๆแต่พอก้มหน้าลงไปกลับเจอกับใบหน้าเปื้อนคราบน้ำตาที่กำลังหลับตาพริ้มอย่างสบายใจหลังจากที่ขมวดคิ้วติดกันมาทั้งวัน คนตัวใหญ่กว่าจึงลอบถอนหายใจออกมาอย่างเหนื่อยหน่าย เชี่ยเอ้ย กูทิ้งมึงไว้ตรงนี้แม่งเลยดีไหมเนี่ย สุดท้ายมาร์คจึงตัดสินใจถอดเสื้อสูทที่เปื้อนอาเจียนออก กองไว้ทางเท้าริมถนนข้างรถคันหรู ประคองเจดขึ้นแท็กซี่ จัดท่าวางใบหน้าแดงก่ำหนุนไปกับตักของตัวเอง ปล่อยให้เวลาที่ไหลผ่านไปเรื่อยๆช่วยทำงานบรรเทาอาการแหลกสลายในใจของอีกฝ่าย ไม่ให้ยับเยินไปมากกว่านี้ และก็ตัดฉากไปในซีของจอมทัพกับแทนรักนะครับ ทุกคนก็ไปอ่านกันเอาเองนะ เบียอ่านไม่ได้เลย แทนรักหมดแรงพลอยหลับไป ในขณะที่จอมทัพพยายามประคองสติ รีบหยิบผ้ามาเช็ดทำความสะอาดตัวคนตรงหน้า ก่อนจะนึกได้ว่าเขาต้องคิดหาทางออกจากสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดในครั้งนี้ จอมทัพคว้าโทรศัพท์มากดโทรออก ยิ่งกังวลมากหัวก็ยิ่งปวดตุบราวกับจะระเบิดออกมา ได้แต่นึกขอให้ตัวเองไม่หมดสติล้มลงไปก่อนจากทั้งความเหนื่อยและความเมามาย รอสักพักก่อนปลายสายก็กดรับ เสียงทุ้มรีบเอ่ยออกไปทันที เจ็ด ช่วยยาคุมให้ฉันที ด่วนเลยนะ ตอนที่ 11นี่มึงยังไม่ได้ล้างจานอีกเหรอ แล้วพวกกูจะใช้อะไรแดก เสียงสายเข็มขัดฟาดลงไปบนร่างเล็กของเด็กน้อยที่เพิ่งเข้าเรียนมัธยมได้หมาดๆแทนรักกำลังนั่งคุดคู้อยู่มุมห้อง ปล่อยน้ำตาสายใหญ่ ส่งเสียงสะอื้นร้องโอดครวญอย่างเจ็บปวด มือเล็กยกขึ้นไหว้พยายามขอร้องให้ผู้ใหญ่อารมณ์เสียตรงหน้าให้ไว้ชีวิตตัวเอง
รักขอโทษครับคุณพ่อ รักเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน เดี๋ยวรักจะล้างให้เดี๋ยวนี้นะครับ อย่าตีรักเลยนะครับ
ถ้ามึงไม่มีเวลามาทำงานให้พวกกูก็ไม่ต้องเรียนมาละ
รักขอโทษครับ รักเจ็บ
ทุกวันของแทนรักในวัยเยาว์ถ้าไม่ลงเอยด้วยสายเข็มขัดของคนเป็นพ่อจากการที่เด็กคนหนึ่งทำงานบ้านไม่ได้ดั่งใจ ก็ต้องเป็นคำดุด่าว่ากล่าวจากผู้เป็นแม่ ที่เห็นว่าผลการเรียนของเขาออกมาไม่เป็นที่น่าพอใจนัก สุดท้ายแล้วเศรษฐีตระกูลผู้ดีเก่าทั้งสองคน จึงบังคับให้แทนรักลาออกจากระบบการศึกษา หันมารับใช้งานภายในบ้านเต็มตัว การลาออกจากโรงเรียนทำให้แทนรักสบายใจขึ้นมาบ้าง เขาไม่จำเป็นต้องคอยพยายามหาข้ออ้างไม่ลงสระว่ายน้ำของโรงเรียน เพราะรอยช้ำตามฝีมือพ่อแม่ที่โดนสั่งให้เหยียบสาเหตุให้มิด เด็กชายวัย10 ขวบต้นมีเวลารับผิดชอบงานที่บ้านอย่างเต็มที่ สามารถรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จสิ้น ไม่ต้องคอยกังวลเรื่องผลการเรียน เด็กชายแทนรักนึกโล่งใจว่าพ่อแม่ของเขาคงจะพอใจขึ้น ทว่าผลลัพธ์กลับตรงกันข้าม ผู้ใหญ่กลับบ้านมาเครียดเรื่องงานก็เอามาลงกับแทนรัก การกระทำของเด็กชายบางอย่างที่ไม่ถูกใจก็จะโดนสั่งสอนกลับไปเป็นบาดแผล ตามร่างกาย หนักเข้าบางวันแทนรักก็ทนความเจ็บปวดไม่ได้ เลยสลบไปกับพื้นบ้าน ตื่นขึ้นมาเช้าวันใหม่พบว่าตัวเองยังนอนหมดแรงอยู่ที่เดิม พยายามดันตัวเองลุกขึ้นมาทำงานบ้านให้เสร็จ วนไปแบบนี้เกิน10 ปี แทนรักในวัยผู้ใหญ่ลืมตาตื่นขึ้นมาจากห้วงความฝัน กระเด้งตัวออกจากเตียงนอนหลังโต รู้สึกเหมือนเศษอาหารจากงานกินเลี้ยงเมื่อวานกำลังลำเลียงตีขึ้นคอ จึงรีบวิ่งไปปลดปล่อยอาเจียนลงในโถส้วม ก่อนความรู้สึกเจ็บแผลบริเวณสะโพกจะวิ่งแล่นขึ้นมา แทนรักถึงกับเข่าทรุดต้องใช้มือยันผนังห้องน้ำ เจ็บจัง แทนรักต้องร้องมาเบาๆค่อยๆเดินย่องออกมาจากห้องน้ำยังไม่ทันได้ส่างเมาดีเรื่องเมื่อคืนนั้นย้อนกลับเข้ามาทำให้ไปต่อไม่เป็น เมื่อคืนเรามีอะไรกับคุณทัพจริงๆ ถึงจะจำรายละเอียดยิบย่อยไม่ได้ แต่กลับสามารถจำความรู้สึกที่ร่างกายทั้งสองแนบชิดติดกันได้เป็นอย่างดี จำได้แม่นว่าอีกฝ่ายมอบสัมผัสอันอ่อนโยน พร้อมน้ำเสียงนุ่มลื่นเข้าหูสวนทางกับลีลาอันแสนร้อนแรง ที่มาเติมเต็มประสบการณ์ของเขาได้เป็นอย่างดี รู้สึกดีจนแทบขึ้นสวรรค์เลยล่ะ แค่คิดก็หน้าร้อนเผาแก้มเปลี่ยนเป็นสีแดงแจ๋แทนรักพยายามส่ายหน้าสลัดความคิดทะเล้นตั้งแต่หัววัน แต่พอเดินออกจากห้องน้ำมาก็ดันปะทะกับร่างใหญ่พอดี ตื่นแล้วล่ะคะแทนรัก ร่างเพรียวตกใจสะดุ้งตัวโยน คนตัวใหญ่หลุดหัวเราะยิ้มตาหยีเอ็นดู จอมทัพเดินออกมาจากห้องนอนพร้อมชุดสูทดีเตรียมพร้อมไปทำงาน แทนรักเหลือบหันไปมองนาฬิกาแล้วเบิกตากว้างตกใจกว่าเดิม นี่ก็ใกล้ถึงเวลาเข้างานของเจ้านายแล้ว แต่เขายังไม่ได้ตระเตรียมอะไรไว้ให้เลย รักขอโทษนะครับคุณทัพ วันนี้รักตื่นมาทำอาหารเช้าไม่ทัน คุณทัพทานอะไรหรือยังครับ เรียบร้อยแล้วล่ะ ฉันทำซุปแก้แห้งเผื่อเธอไว้ด้วย อุ่นสักหน่อยก็กินได้แล้วล่ะ นอกจากจะไม่ว่าที่เขาดันตื่นสายจนละเลยหน้าที่แล้ว ยังทำของกินเผื่อลูกจ้างอย่างเขาด้วย คุณทัพแสนดีเกินไปแล้ว นี่มันฝันดีของเขาชัดๆ วันนี้ฉันมีประชุมอาจจะกลับช้าหน่อย ถ้ารู้สึกไม่ดีก็พักผ่อนเนอะ เสียงทุ้มเอ่ยกำชับระหว่างยืนผูกไทไปพลาง แทนรักพยักหน้าตอบรับเต็มเสียง ครับผม อ๋อ แล้วก็ คราวนี้คนตัวใหญ่อยากพูดอะไรบางอย่าง แต่คำพูดดันจุกอยู่ในลำคอยืนอ้ำอึ้งอยู่พักใหญ่ ฉันขอโทษจริงๆ เมื่อวานฉันเมาไม่ได้สติ ก็เลยมีอะไรกับเธอแบบไม่ได้ป้องกัน บนโต๊ะมียาคุมเอาไว้อยู่ เธอกินป้องกันไว้สักหน่อยนะ จอมทัพโค้งหัวให้เล็กน้อยเป็นการขอโทษขอโพย ซ้ำสีหน้ายังละอายกับการกระทำของตัวเอง คนตัวเล็กมือไม้พันรีบโบกมือปฏิเสธ ไม่เป็นไรครับคุณทัพ รักกินยาคุมตามไปทีหลังก็ได้ คุณทัพไม่ต้องเครียดนะครับ แต่ถ้าเธอมีอะไรแปลกไปต้องรีบบอกฉันเลยนะ ครับผม รอยยิ้มหวานพอจะทำให้จอมทัพเบาใจไประดับหนึ่ง ยกยิ้มตอบรับพร้อมวาดมือมาตบบ่าคนตัวเล็กเบาๆ ขอบใจนะ ส่วนเรื่องเมื่อวานเธออย่าไปใส่ใจเลย เราเองก็เมากันทั้งคู่ หวังว่าเราจะไม่อึดอัดต่อกันนะ แผ่นหลังกว้างลับตาไปหลังจากประตูลิฟต์ปิดลง แทนรักเบะปากนึกน้อยใจอยู่หน่อยๆสำหรับตัวเขาและเรื่องเมื่อคืน ถือเป็นความทรงจำที่อยากจดจำไปตลอด ทำไมคุณทัพถึงไม่ใส่ใจแล้วก็บอกให้ลืมๆมันไปกันนะ แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ยังไงเราสองคนก็เป็นแค่เจ้านายกับลูกจ้างอยู่แล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นมันก็เป็นแค่อุบัติเหตุเท่านั้น จอมทัพมาหาที่พักผ่อนระหว่างวันบนสวนหย่อมบนตึกสำนักงานสูงระฟ้าข้างเคียงจากตึกของเขา บริเวณสวนหย่อมขนาดเล็กที่ชั้น 20 ของตึกนี้เป็นสถานที่ safe zone ที่เขาสามารถมาสูบบุหรี่คลายเครียดปลดเปลื้องภาระหน้าที่ออกจากบ่า นานๆทีจะเห็นคุณจอมทัพมาเยี่ยมตึกนี้สักทีนะครับ มาร์คเดินเข้ามาตบบ่าแกร่งทักทายพร้อมหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบบ้าง โชคดีที่ไม่ได้มีพนักงานคนไหนเข้ามาอยู่บริเวณนี้ด้วยพวกเขาเลยสามารถคุยกันได้แบบส่วนตัว ขอบใจมึงมากนะที่ส่งยามาให้เมื่อวาน ตอนนั้นกูตกใจและไม่รู้จะพึ่งใครจริงๆเรื่องเล็กน้อยนะ เหตุการณ์เมื่อวานชุลมุนวุ่นวายมาร์คทั้งต้องดูแลไปส่งเจดที่ห้องซ้ำยังต้องรับสายจากจอมทัพที่โทรหาเจดกลางดึก โชคดีมีแท็กซี่ยอมรับจ้างซื้อยาคุมและพาไปส่งให้ที่เพนท์เฮาส์ของแทนรักได้พอดี <laughs> ไอ้จิ๋วฟูมฟายเสียใจที่มึงเมินเขาแทบตายถึงเวลาอยากได้อะไรมึงจะให้เขาปาดน้ำตาถีบตัวเองลุกขึ้นมาทำทุกอย่างให้มึงเนี่ยนะไอ้ทัพ มาร์คได้แต่นึกคิดอยู่ในใจแต่เลือกที่จะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในวงจรความรักน่าปวดหัวนี้ อย่างไรก็ไม่ใช่กงการอะไรของเขาอยู่แล้ว เมื่อวานนี้กูมีความสุขมากเลย น่าจะเป็นวันที่มีความสุขที่สุดในรอบ10 ปีได้เลยมั้ง ถ้าไม่นับเรื่องอย่างว่าที่ไม่ป้องกันนะ รอยยิ้มบางยกขึ้นมาร์คหรี่ตามองอีกฝ่ายอย่างมีเลศนัย พูดโอเวอร์ซะแบบนี้ มึงหลงเด็กนั่นเขาแล้วเหรอ กูก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน หลังๆมานี้กูเริ่มเอ็นดูแทนรักมากขึ้น กูรู้สึกอยากจะปกป้องเขาว่ะ มาร์คเบิกตากว้างตกใจ ทั้งที่ตั้งใจจะแซวเล่นแต่อีกฝ่ายกลับรู้สึกลังเลเข้าจริงๆชิบหายแล้วไม่ล่ะจิ๋วคนของมึงกำลังมีความรักกูต้องรีบกันเอาไว้ก่อนใช่ไหม แต่เจ้านายคบกับพ่อบ้านตัวเองน่าจะลำบากหน่อยนะ มาร์ครีบพูดดักเอาไว้ก่อนพ่นควันบุหรี่ออกจากปากพร้อมตบบ่าแกร่งไปหนึ่งครั้ง จากที่กูลองสังเกตดูเมื่อวาน เหมือนว่าพวกมึงทั้งสองคนเติบโตมาโดยขาดความรักเหมือนเหมือนกันแทนรักก็เลยเข้าใจหัวอกของมึงดี ก็แค่นั้นปะวะ กูว่ามึงแค่อ่อนไหวง่ายมากกว่า จอมทัพนึกคิดตามพลางถอนหายใจออกมาพร้อมกลุ่มควัน มันก็จริงอย่างที่มึงว่า บางทีมันอาจจะเป็นแค่นั้นจริงๆคนเป็นเจ้านายนึกครุ่นคิดกับตัวเอง ยังไงเขากับแทนรักก็เป็นเจ้านายและลูกน้องที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไปอีกนาน คืนคิดอะไรไปก่อนคงจะอึดอัดกันเปล่าๆเมื่อยืนยันความรู้สึกกับตัวเองได้แล้วจอมทัพเลยเขี่ยบุหรี่ทิ้งปล่อยให้ความรู้สึกของตัวเองคลายลงไปพร้อมกับเถ้าควันที่มอดไหม้ เอ่ยบอกลาเพื่อนตรงหน้าแล้วเดินกลับที่ทำงานแต่ระหว่างนั้นก็ดันคิดว่าอยากรีบเลิกงานอันแสนเหน็ดเหนื่อยแล้วกลับบ้านไปเจอแทนรักจนแทบทนไม่ไหว พ่อบ้านร่างผอมลุกขึ้นมาทำงานบ้านหลังจากที่ร่างกายฟื้นตัวแทนรักเลือกจะทำงานเบาๆอย่างจัดเรียงทำความสะอาดของในตู้หรือลิ้นชักให้เป็นระเบียบยิ่งขึ้น ของที่ไม่ใช้แล้วถูกใส่ปิดตายลงในตะกร้าทรงสี่เหลี่ยมเล็กๆแทนรักไปรื้อมันมานั่งปัดฝุ่นทีละชิ้นภายในนั้นมีหนังสือเรียนของทัพสมัยเรียนมหาวิทยาลัยอยู่มากมายทั้งหนังสือของวิชาพื้นฐานอย่างภาษาอังกฤษ ไปจนถึงวิชาเฉพาะอย่างเรื่องของการวิเคราะห์ทิศทางเศรษฐกิจและสังคมในศตวรรษนี้ แทนรักเปิดอ่านดูคร่าวๆก่อนจะรู้ตัวอีกทีก็เวลาก็ผ่านไปนานซะแล้ว คิดเล่นๆว่าถ้าขอยืมจอมทัพมาอ่านดูสักเล่มสองเล่มได้ก็น่าจะดีไม่น้อย หลังจากปัดฝุ่นหนังสือเรียบร้อยดวงตากลมดันเหลือบไปเห็นซองกระดาษแห้งกรอบ นอนอยู่ใต้ก้นตะกร้าเลยคว้ามันขึ้นมาเปิดดูของด้านใน ภายในซองมีวิดีโอหนังผู้ใหญ่อยู่ในนั้นประมาณ3 ม้วนหน้าปกโชว์เรือนร่างอันสมบูรณ์แบบของหญิงสาวที่กำลังเปลือยเปล่า แทนรักกลืนน้ำลายลงคอเบิกตากว้างตกใจตั้งใจจะสอดเก็บใส่ที่เดิมแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แต่เสียงลิฟต์ที่แสดงให้เห็นว่าเจ้านายกลับมาถึงบ้านแล้วดันดังขึ้นมาก่อน เท้ายาวรีบสาวเข้ามาในห้องหยุดยืนอยู่ตรงหน้าแทนรักทั้งสองประจันหน้ากันจอมทัพเห็นร่องรอยอารยธรรมตรงหน้าแล้วก็ต้องยืนอึ้งไปสักพักก่อนจะยกมือขึ้นมากุมขมับเมื่อเห็นว่าแทนรักดันรื้อเจอของดีที่เขาเก็บจนลืมเอาไว้จนได้
รักขอโทษที่เปิดของดูโดยไม่แจ้งก่อนนะครับ รักแค่เห็นว่าซองมันเก่าแล้วเลยเอาออกมาทำความสะอาดครับ
ไม่เป็นไร ฉันก็เกือบลืมไปแล้วเหมือนกันว่ามีมันอยู่ในห้อง จอมทัพหยิบมันมามองอย่างโจ่งแจ้ง ผิดกับแทนรักที่นั่งหน้าแดงก่ำเขินอายกับสถานการณ์ประหลาด ยิ่งเป็นเรือนร่างของผู้หญิงยิ่งไม่คุ้นชินแต่ดูเหมือนอีกฝ่ายจะไม่กระด้างกระเดื่องราวกับเคยเห็นมันบ่อยๆ
คุณทัพชอบผู้หญิงเหรอครับ
ไม่รู้อะไรดลใจให้ถามคำถามออกไปอาจจะเป็นเพราะเขาเองก็มีความคาดหวังในคำตอบเหมือนกัน ตอนนี้ฉันได้ทั้งคู่ แต่นางผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยนี่นาแทนรักนึกตลกในใจ เมื่อก่อนฉันเอาไว้ผ่อนคลาย หลังๆอยากเมื่อไหร่ก็ไปหานัดเอา จอมทัพพูดเหมือนเป็นเรื่องปกติแตกต่างจากแทนรักที่ยืนอึ้งๆไม่คุ้นชินกับเรื่องแบบนี้เลยสักนิด ฉันก็เคยมีคู่นอนทั้งหญิงทั้งชาย แต่ยังไม่เคยมีแฟนเลยสักคน
ทำไมล่ะครับ
ฟังแล้วแทนรักตกใจเขาเพิ่งรู้ว่าจอมทัพไม่เคยมีคนรักเลยแม้แต่คนเดียว แสดงว่าถ้านับเขาที่เป็นคนรักจอมปลอมเมื่อตอนนั้นด้วย เขาก็จะเป็นคนรักคนแรกของคุณทัพไหมนะ คงเพราะมัวแต่โหยหาความรักจากพวกหัวงอกในบ้านละมั้ง เสียงทุ้มกล่าวไปเสียงสั่นไปราวกับกำลังมีความแค้นฝังลึกอยู่ในนั้นแทนรักจึงรีบโพล่งตามหลังมาทันที
คนดีๆอย่างคุณทัพ หาคนรักไม่ยากอยู่แล้วครับสักวันคุณทัพต้องมีแฟนแน่นอนครับ
ด้วยจังหวะแล้วแทนรักเลยนึกถึงคนหนึ่งที่เขาคิดว่าน่าจะเหมาะสมที่สุดสำหรับจอมทัพในตอนนี้ขึ้นมาได้พอดี
แล้ว ถ้าเป็นคุณเจตล่ะครับ คุณเจตเพียบพร้อมทุกอย่างรูปร่างกระฉับกระเฉงทำงานเก่งพูดจาดีแถมยังอยู่เคียงข้างคุณทัพตลอดเวลาด้วยนะครับรักคิดว่าทั้งสองคนเหมาะสมกันดี
สายตาคมหันมามองหน้าแทนรักที่ดูเปลี่ยนไปด้วยความกระตือรือร้นเวลาชื่นชมหรือให้กำลังใจคนอื่นจอมทัพได้ทีจึงลองหย่อนบททดสอบไปให้ ไหนเธอลองชมตัวเองให้เหมือนที่ชมเจดบ้างสิ คนตัวเล็กปิดปากเงียบนั่งนิ่ง หลบสายตาก้มหน้ามองพื้น
รักเป็นแค่คนใช้ รักไม่มีอะไรโดดเด่นหรอกครับ
งั้นเดี๋ยวฉันชมให้ จอมทัพยกยิ้มให้ช้าๆ แทนรักเงยหน้ามาจ้องดวงตาที่กำลังสั่นระริกกับตาคู่คมตรงหน้า เธออ่อนหวาน มีน้ำใจ พูดจาดี คอยคิดถึงจิตใจของคนอื่นตลอด เธอน่ารัก ยิ้มเก่ง ยิ้มสวย ฉันชอบเวลาที่ตื่นมาในตอนเช้าและเจอเธอยิ้มให้ อยู่ด้วยกันกับเธอแล้วฉันสบายใจ มือหนาค่อยๆวาดมาลูบบ่าเล็กอย่างอ่อนโยน ความแดงลอยขึ้นใบหู แทนรักได้แต่นั่งอึ้งทำตัวไม่ถูก เธอเป็นคนน่ารัก ไม่ใช่คนเพียบพร้อม แต่นั่นทำให้เธอมีเสน่ห์มาก
คุณทัพชมกันเกินไปแล้วครับ
คนตัวเล็กยกมือขึ้นมาปิดหน้าตัวเอง ไม่อยากให้จอมทัพมาเห็นว่าใบหน้าของตัวเองแดงแค่ไหน ไม่เกินจริงเลยสักนิด จอมทัพยกยิ้มให้ เลิกถ่อมตัว แล้วชมตัวเองว่าน่ารักเยอะๆนะ หรือถ้าชมไม่เป็นก็มาบอกฉันล่ะ ฉันจะชมให้เอง หัวใจของแทนรักเต้นรัวราวกับมีกลองหลายชุดฝังอยู่ด้านใน ใจหนึ่งรู้สึกตื่นเต้นเหมือนได้เกิดใหม่ อีกใจหนึ่งซาบซึ้งราวกับน้ำตาจะไหลออกมาให้ได้ แต่ก็ต้องพยายามกลั้นเอาไว้ เพราะกลัวว่าจอมทัพจะตกใจปรีเข้ามาปลอบกันอีก ตอนนี้รักยังมองหน้าคุณทัพไม่ได้หรอกครับ ไม่งั้นจะรู้สึกเกินไปมากกว่านี้ เกิดมา20 กว่าปีเนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่แทนรักได้สัมผัสกับคำชมจากปากของคนที่เรารัก เขินจนตัวม้วนไปหมดแล้ว ทำไมคุณทัพถึงได้พูดจาพาใจเต้นออกมาได้ง่ายขนาดนี้นะ รักมีความสุขจังเลยครับ เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 11 นะครับ ตอนที่ 10 ก็ NC ฉ่ำทั้งตอนเลยก็ไปอ่านกันเอาเองนะ เพราะว่าอ่านไม่ได้ด้วยช่องบินอีกนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน tohomahou ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง ยัง กินข้าวยัง ยัง อาบน้ำยัง ยัง จะนอนยัง ยัง ดูคลิปยัง ยัง กดไลค์ยัง ยัง กด sub ยัง ยัง กดดิ่งยัง ยัง จะกดยัง ยัง ไม่ต้องกด